ปัจจุบันเกษตรกรนิยมหันมาปลูกมะลิเป็นพืชเสริมไว้เก็บดอกขาย และด้วยอายุการให้ผลผลิตที่ยาวนาน การขยายกล้าพันธุ์ให้ทันต่อกำลังการซื้อจึงเป็นสิ่งสำคัญ คุณบุญส่งปิ่นแสง เกษตรกรผู้ปลูกมะลิเชิงการค้าย่านจังหวัดนนทบุรี เลือกขยายกล้าพันธุ์มะลิด้วยวิธีการปักชำกิ่ง
วิธีที่จะขยายพันธุ์มะลินี่มี2วิธี วิธีแรกตอนอย่างเดียว แล้วมาทีหลังนี่ก็พัฒนากันใหม่ กิ่งปักชำเนี่ยลองเอาไปปักเนี่ยมันง่ายดีก็เลยเอาไปนิยมปักชำกัน เราจะเลือกกิ่งไปปักชำนี่เราต้องไม่เอากิ่งแก่ ถ้าเอากิ่งแก่ไปตัดไปปักแล้วมันจะไม่ค่อยออก ก็ต้องดูว่าถ้าสีแก่ถ้าเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ใช้ไม่ได้ แก่ไป ต้องเอา แบบ อย่างนี้ใช้ได้
ใช้ได้
ตัดไปตัดออกมาเลย
อ๋อตัดเลยแล้ว
การเลือกกิ่งพันธุ์ควรตัดกิ่งให้ชิดข้อ
เราต้องทำอะไรอีกไหมแบบว่า
ริดใบส่วนล่างออก เหลือใบส่วนบนไว้ 2-3 คู่ นอกนั้นเด็ดทิ้งได้เลยค่ะ
แล้วก็เนี่ยปักได้เลย เรื่องดินนี่แฉะไปเหนียวมากเกินไปมันก็รากไม่ขยับกระเดินวิธีปักชำเนี่ยคอยระวังเหงื่อเชื้อราลงจะเสียเหลืองหมดเลยอีกอย่างหนึ่งเป็นที่ขี้เถ้า
ค่ะ
ที่เราเตรียมไว้เนี่ยขี้เถ้าใหม่ แล้วมันมีฟอกโซดามาเงี้ยถ้าเรามานั่นน้ำไว้ก่อนก็จะปลอดภัยหน่อย
วิธีนี้อะค่ะได้ผลผลิตที่แน่นอนไหม
มันก็ไม่เต็มร้อยนะเจอบางช่วงก็เหลือ70บางช่วงก็ล็อกนึงก็10 กว่าต้นอะไรเงี้ยเสียไปเรียกว่าจัดว่าดีแล้วตลาดมะลิขายได้ตลอดทั้งปีมันมีมากล้นตลาดมันก็จะถูกไม่ล้นตลาดนี่ก็จะขายพื้นๆไปได้เรื่อยไม่เคยว่าเราไม่ขายไม่ได้ไม่มี
การปลูกมะลิเชิงการค้า เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจ หากเกษตรกรวางแผนการปลูก ขยายพันธุ์กล้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีผลผลิตเพียงพอแก่ตลาดแล้ว ถือว่าเป็นอาชีพที่มีรายได้งามทีเดียวค่ะ